สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ในเมืองหาดใหญ่นะครับ อยู่ที่ ถนนคลองเรียน2 ซอย 9นะครับ ข้างหน้านี่เป็นถนนคลองเรียน2นะ แล้วก็เข้ามาเป็นซอย 9นะครับ เดี๋ยวพามาดูบ้าน ทาวน์เฮาส์2ชั้น เนื้อที่20 ตารางวานะครับ มี3ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องอาบน้ำนะครับ แต่ซอยนี้เป็นซอยตันนะ รถเข้าไปก็ต้องวิ่งเข้าออกมานะครับ ข้างในจะมีศาลเจ้าอยู่ บ้านทาวน์เฮาส์เป็นบ้านเรียงกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะ บ้านเรือนเต็มเลยนะครับ เป็นบ้านหลังนี้นะครับ บ้านสีเขียว บ้านเลขที่39นะ เนื้อที่20 ตารางวา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงเลยนะครับ ห้องโถงกว้าง กว้างมากเลย ผ่านประตูเข้ามาก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นบนนะครับ แล้วก็เป็นห้องครัว ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ผ่านเข้าไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทำอาหาร เป็นหลังคานะครับ มีก็ เป็นกระเบื้องใสนะครับ ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ ห้องอาบน้ำ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องอาบน้ำนะครับ ข้างหลังนี้เปิดประตูออกไปได้นะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูอ๋อ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันนะครับ ขึ้นบันไดชั้นบนไป ข้างบนนี้จะมี3ห้องนอนนะครับ มีห้องนอนด้านหลังนะ กว้างมากเลยนะครับ ด้านหลังจะมีระเบียงด้วยนะ ไว้ตากผ้า หรือทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเปิดออกไปดู โอ้ โล่งโปร่งนะครับข้างหลัง ล็อกประตู ห้องกว้างมากเลยนะครับห้องนี้ ผ่านมาก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง ข้างบนไม่มีห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องตรงกลาง และจะมีห้องด้านหน้าก็กว้างเหมือนกันนะครับ ข้างหน้ามีระเบียงนะ โอเค สนใจทักมาครับ 0993642566 ยินดีให้บริการปรึกษาฟรี สวัสดีครับ